สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม ร้านลื่นล้มอีกแล้ว
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
Ja mä sitten numeroita.
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
Hieno.
มาค่ะ กินขนมจีนด้วยกันค่ะ
Numeroita.
ก่อนที่จะออกไปข้างนอก ตำซั่วใส่ข้าวโพดใส่ทุกอย่าง มาค่ะ กินด้วยกัน สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อ แต่คลิปปล่อยช้ากว่าก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะในช่วงคริสต์มาส
Parempi.
มากินด้วยกันค่ะ ก่อนจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเด้อ
Asia menee yli vai?
กินกับยายสนค่ะ
Aa. No, leikki pelastaa.
อร่อยอยู่ค่ะ หลานตำส้มตำใส่ข้าวโพดด้วย อร่อยอยู่ค่ะ
Sen jumissa.
ไปค่ะ เดี๋ยวไปต่อกับบรรยากาศที่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะทำไมลูก
ยายช่วยหน่อย
หนูทำไม
คำตาตาปะ
เออ โอเค เดี๋ยวตรวจให้ หัวเป็นตาตั้งใจ Good morning ไปลูกไป สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม หลานลื่นล้มอีกแล้ว โอ้ยหลานเอ้ยหลาน เงยมันลื่นล้มอีก หลานลื่นล้มอีกขอโทษ ตรงนี้มันเป็นไอ้หนองนิดนึงนี่นะแล้วมันเป็นน้ำแล้วที่นี่หิมะมันมาทับเอาไว้อยู่ ตั้งใจเจ็บไหมลูก <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเลาะในเมือง อย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหนเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเลาะในเมืองค่ะ รถเห็นไหมคะน้ำแข็งเกาะหมดเลย ตอนกลางคืนถ้าจอดรถเขาจะยกไอ้ที่ปัดน้ำฝนไว้แบบนี้ค่ะ ไม่งั้นมันจะติด เขาจะทำเอาไว้แบบนี้ จะออกไปข้างนอก ตาของเขาก็มาติดเครื่องรถไว้รอ ให้รถมันอุ่น เพราะว่าหลานจะขึ้น อันนู้นก็จะเป็นที่ทิ้งขยะ อันนู้นจะเป็นกล่องไปรษณีย์ใช่ไหม ที่อยู่ข้างๆ แล้ว เดี๋ยวจะพากันไปเลาะสักหน่อยนึง ไปด้วยกันจ้า
ตั้งใจไป
มาเดินผ่อนคลาย <laughs> หลังจากที่ฝนตกออกบ้านไม่ได้นอนหลายวัน หนาวขาแข็งเลย อันนี้แหละค่ะ ก็บรรยากาศที่ฟินแลนด์ก็เก็บภาพมาฝากแล้วค่ะ
เขาจะทำเป็นรูปอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละ
แต่ก็สวยงามแต่ว่ามันเป็นสะท้อนแล้วทีนี้มัน อือหือ เหมือนอะไรหลุดมาจาก บนฟ้าอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ก็สวยงามของเขาอยู่ค่ะ นั่นมันคือรูปอะไรเนี่ย ศิลปะของเขาเฉยๆแต่มันเป็นศิลปะอะไร <laughs> ยายเหมือนเอ้ามันมันหล่นลงมาจากดาวไหนหรือเปล่าเงี้ย <laughs> ที่สุดนึกบอกว่าดู มันเป็นศิลปะอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งเนอะค่ะอ้าวควันออกปากซะแล้ว มาค่ะ หนาวเหมือนกัน ถามว่าหนาวไหมก็หนาวอยู่ค่ะ อยู่ข้างในเดินเดินข้างในเมื่อกี้นะคะเนาะทีนี้ออกมาข้างนอก เย็นเจี๊ยบเหมือนกันนะคะควันออกปากเลย เพราะว่าเราได้ไออุ่นมาจากข้างในพอเราได้ไออุ่นมาจากข้างในพอเดินออกมาน่ะ มันจะแบบนี้แหละค่ะ ไอมันจะออกออกปากเราแบบนี้มา ร้านบอกว่าอยู่ตรงนี้มันมี ร้านเอเชียเอ้ยร้านแขกนะคะ ร้านขายอาหาร เดี๋ยวจะเข้าไปดูสักนิดนึงว่าเขามีอะไรกินมั่ง ถ้าห้างเขาไม่เปิดวันนี้เราก็กลับไปทำอะไรกินอยู่ที่บ้านเนาะค่ะเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนี่แหละค่ะ อันนี้มา <laughs> ขอหัวซะเถอะบ้านนอกเข้ากรุงหลานเคยบอกว่า วันนี้เขาเปิดครึ่งวันอยู่เขาเปิดในช่วงเที่ยง ดูในดูในเน็ตว่าเขาเปิดช่วงเที่ยงถึง ถึงไอ้สี่โมงเย็น ที่ไหนได้ ไม่เปิดสักร้านเอ้ยถึงหกโมงเย็นหลานบอกว่าถึงหกโมงเย็นที่ไหนได้ไม่เปิดสักร้านค่ะ ก็เลยแวะมาร้านแขกเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินกัน เดี๋ยวไปทำกินที่บ้านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายทุกคนเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมาเผชิญความหนาวด้วยกัน คุยกันไปเนาะค่ะ ขนมอันนี้ค่ะอุ้ยเหมือนแป้งจีบ้านเราเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนแป้งจี อันนี้ขนมอันนี้ก็เหมือนบ้านเราเลย อันนี้ที่ร้านแขกด้วยค่ะ เนยเอายังอันเนี้ย หนูเห็น หนูจะเอาอะไรลูก ของกินเล่นเลย
อร่อยอ่ะ
โอ้ยอะไรลูก อ๋อปลาหมึกจ้า เอาสิลูกเอาไปใส่ตะกร้ายายเนย อันนี้ปลาหมึกเส้น วันนี้น้องตั้งใจมาจ่ายตลาดครับ อยากกิน อยากกิน อันนี้เม็ด อันนี้คือจะเป็นพวกเม็ดฟักทอง เดี๋ยวจะเอาเม็ดทานตะวัน หากินได้อยู่ค่ะ อยู่ที่นี่ก็มีแบบนี้แหละค่ะ ก็พอ ก็เหมือนบ้านเรา สี่ยูโร อันนี้กี่ยูโร อันนี้ ถุงนี่ยูโรกว่า สองยูโร นู่นราคามันอยู่ตรงนู้น
ที่บ้านก็ไม่มา
อันนี้เป็นเม็ดฟักทองเนย อันนี้จะเป็นอบเกลือมั้งนี่
อืม
อืม
เอามา
ถุงหนึ่งห้ายูโร ขาดอยู่เซนเดียว พวกมาม่าก็ห่อละเจ็ดสิบบาท เมืองไทยเรา อันนู้น
เป็นของบ้านเขา
เขาจะถนัดกินพวกถั่วเนาะ ก็มีถั่วเยอะแยะ อุ้ยถั่วเขียว เอาถั่วเขียวไปเพาะ ถั่วเขียวถ้ามันเม็ดเล็กเวลามันเป็นถั่วงอกมันก็ มันก็เล็กไม่ใช่นี่เนย
เกาหลี
ของเขาก็เยอะอยู่ค่ะ อุ้ยมีตีนไก่ด้วย ตีนไก่กิโลนึงเท่าไรเอ่ย อันนี้พวกตีนไก่ อันนี้พวกน่องไก่ อันนู้นพวกไก่ตัว ไก่ตัวไก่เหนียว เอาไก่เหนียวไปต้มพวกน้ำปลาคือจะอร่อยเนาะ ได้ตีนไก่ไปสองถุง เดี๋ยวจะไปทำน้ำยากินกัน วันนี้ไม่ได้เห็นในห้างนู้นมาห้างนี้เด้อพี่น้อง ของเขาก็เยอะอยู่ อันนี้จะเป็นของในตู้ฟิตค่ะ ยิ่งของร้านไทยไม่พูดถึงเลยตอนนี้ค่ะ เพราะว่าใครก็ซื้อไปตุนไว้หมด ผักนั้นไม่พอกันเลยค่ะ หมดเกลี้ยงเลย อันนี้กุ้งถุงละยี่สิบ ยี่สิบยูโรนะเนยเนาะ อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยูโร อันนี้ นี่ นี่ไงเนยกุ้ง
มันก็เลยมาแกะ
เนยกุ้ง อ่ะกุ้งตัวใหญ่ๆมันมีหลาย มันมีหลายกุ้งกุ้งยังไม่แกะเปลือกก็มีกุ้ง
เยอะ
กุ้งแกะเปลือกแล้วก็มีเดี๋ยว
เยอะ
อันนี้กุ้งแกะเปลือกแล้ว เดี๋ยวดูบาร์โค้ด ซื้อของคนไหนรู้แล้วก็ผ่านเด้อ คนไหนไม่รู้ก็ดูอันนี้เอาค่ะ ดูบาร์โค้ดเขา
เมื่อวานซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วนี่
ยังไม่แกะเปลือก
จะดูว่ามันเท่าไหร่ ในบาร์โค้ดเขาอยู่ตรงไหน
เปิดลูกไปเปิดทำไมจะไปหล่นที่ไหนเดี๋ยวเขาว่าเราขโมยของเขาปิดไว้เร็ว
ของทุกอย่างเขาจะมีบาร์โค้ดดูตัวนี้นะคะ สำหรับคนที่มาใหม่เด้อดูบาร์โค้ดตรงนี้ถ้าว่าไม่นั่นดูบาร์โค้ดมันตรงกันก็ใช่
ปิดไว้เดี๋ยวเรา
สินค้าตัวเดียวกันค่ะ
เราเอาของใส่
สำหรับคนที่มาอยู่นานแล้วก็ หรือว่าคนรู้แล้วก็ผ่านเด้อสำหรับคนไม่รู้ก็มีค่ะ ดูบาร์โค้ดเอาค่ะ มาซื้อของทุกครั้ง ถ้าว่าเรายังไม่เป็นภาษาหรือว่าอะไรยังไงเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่เป็นก็ผ่านเด้ออันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์ให้กันฟัง เราจะดูบาร์โค้ดตัวนี้ค่ะ ไปห้างไหนตลาดไหนก็ช่างดูตัวนี้เด้อค่ะเด้อ กับที่ถุงของเขาว่าบาร์โค้ดมันตรงเขาตรงกันก็ของ
เยอะเยอะเยอะ
ชิ้นนั้นล่ะค่ะ
นี่แยมใหม่
อันนี้พวกแยมก็
มาเดือนะ
แยมมะเดื่อ เอ้ามันก็กินมะเดื่อ
อืม อืม
บ้านเรามีไหมฮะ อันนี้แยมมะเดื่อพี่น้องจ๊ะ เนี่ย โอ้ยหนาวหลายดูมือแตกมือแตนแล้ว
นี่ก็ดูน้ำผึ้งแล้วก็มีหัดลัง
อันนี้
อันนี้สี่ยูโรกว่า
ดูน้ำผึ้งเขาก็ทำสวยมากเลย
อย่าต้องไกลอย่าไปใกล้
มีเขาเอารังผึ้งใส่มาด้วย มันก็สวยงามไปอีกแบบนึงเนาะ
ห้ายูโรกว่า
ห้ายูโรกว่า เอาเอาขึ้นไว้หน่อย
ห้ายู เอาไปขวดหนึ่ง
น้ำผึ้งของเขา ฮอทดอกเล็กเขาเป็นตาหนาอร่อยแท้ แต่ละห้างแต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องจ๊ะ เจอแล้วค่ะผัก
ทุกแต่แต่ก่อนมันก็มีเยอะกว่านี้
เอา เอาให้ใหญ่ด้วยสาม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 กรัมใส่ถุงแยกต่างหาก
กำละ ยูเจ็ดสิบห้าเซนต์
เออนั่นแหละ เอาให้ยายสามกรัมแพงใช่ไหม เมื่อก่อนไม่ถึงนี่ก็ช่างมันเถอะเราปลูกเองไม่ได้มันมีแต่
แต่ก่อนยูห้าสิบมันเนี่ยแหละของมันขึ้นมันก็ขึ้นมาอีกเอาสามกรัมเหรอ
ก็เอาให้ยายสามกรัมยายจะเอาไปบ้าน อืมอ้าวหัวคน อันนี้ผักชีจีนกลิ่นมันไม่แรงเหมือนผักชีจีนบ้านเราพี่น้อง แต่ก็จะเอาอยู่เด้อ เอาไปสักกำหนึ่งเนาะเนยเนาะ กว่าจะได้กลับบ้าน เอาไปพันกระดาษฟอยล์ไว้ดีๆ อันนี้มะละจ้ะ มะละบ้าน ผักไซเนาะ โลละสิบกว่ายูโรจ้ะ เก้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ก็สิบยูโรจ้ะ สิบยูโรก็สามร้อยกว่าบาท
สองลูกสามยูสี่สิบ
สองลูกได้เท่าไหร่
สามยูสี่สิบ
สอง สองลูกสามยูสี่สิบ ยูโรหนึ่งก็สามสิบหกสามสิบเจ็ดบาท คูณเอาเด้อพี่น้อง ทับทิม อันนี้อินทผลัมแห้ง
บ่แพงอะสองยูกว่ายูก็
อินทผลัมแห้งถูกมาก ถูก ถูกกว่าบ้านถูก
มันบ้านเขาเนาะ
ถูกกว่าบ้านเราอีก
เป็นของบ้านเขา
ป่านนั้นยังหอบมาจากเมืองไทยกันอยู่
ใครเอามา
ฉันเห็นอยู่ในตู้เย็นเธอไม่ใช่นี่ บ้านเราน่ะมันแพง อันนี้น่ะ เห็นไหมเขาส่งมาจากบ้านเขา อันนี้มันเป็นร้านแขกเนาะ
ฉันน่ะมีแต่เอาไปบ้านเรา
ใช่ไหม ซื้อจากนี่ใช่ไหม
เอา
มันถูกกว่าอยู่บ้านเราจ้ะ
ทำอะไร
ยักแล้ว อันนี้เต้าหู้
เปรี้ยวเปรี้ยวเลย
มันเปรี้ยวนี่ มันเปรี้ยวก็ไม่ต้องเอาไป
ก็
จะหอบกลับบ้านก็สามร้อยกว่ากิโลมัน ยายจะต้องลากขึ้นรถ ขึ้นรถไฟขึ้นรถเมล์ไปอีก
ไอมีแก๊กสีมี
ขิงตรงนี้หัวใหญ่ๆเลยนี่ เมื่อวานเห็นซื้อมีแต่ขิงแห้งๆ
อันนั้นมันเป็นรั่วหมู
โอ้ มันเป็นรั่วหมูมันเป็นปลอดสาร
เออ
มันห้านาที
เนี่ย
เอ้ยไม่
มันแอฟริกา
อันนี้มันอะไร มันแอฟริกา อันนั้นถึงเป็นมันห้านาทีเนาะ
อืมใช่ใช่
อันนี้ อันนี้จะเป็นพวกเครื่องกระปุกพวกมะกอกเนาะ น้องตั้งใจได้อะไรมั่งได้ขนมเหรอลูก อืม น้องตั้งใจก็ได้ขนม จะมาเที่ยวเลยไม่ได้เที่ยวเนาะ ห้างปิดหมดเลยได้กับข้าวเนาะลูกเนาะ จักบาทเหนย ลูกหนึ่ง อันนี้ทับทิม ลูกกี่บาท ยูโรกว่า ทับทิม ทับทิม
กลัวมันเปรี้ยว
ทับทิมสยาม <laughs> อันนี้จะเป็นเส้นของบ้านเขาละมั้งนี่เนาะ เส้นของแขกนะคะ
อืม
มันมาจากประเทศเขามันก็
นะเต้าหู้มันมาอยู่อย่างนี้ก็ได้
น่าตามั่ง
ช่องเย็นเขา
มันเป็นช่องเย็นชั้นเย็นของเขา พวกเต้าหู้เต้าหู้เยอะอยู่ อืม โอ้ของเขาก็เยอะอยู่มีน่ากิน อันนี้อะไรพริกดองนี่ พวกพริกดอง ไอ้พวกนี้นะอร่อยพวกพริกดองพวกนี้ แต่มันมีน้ำส้มสายชูยายแพ้นะสิ อันนี้ ยอโคตรเบลเลอร์เลย อันนี้พวกยอของเขา อันนี้ก็เป็นอะไร พวกไส้กรอกนะคะเนาะของเขา ฮอทดอก นี่ไงมีปลากล้วยแหลดเหมือนที่ว่าเราทอดเลย ปลาซิวน้อย ปลากระป๋องก็มี มีปลากระป๋องของบ้านเขา ขนมปังเหมือนบ้านเราเลยคิดถึงบ้านเลยพี่น้องจ๊ะ ใส่ไอศครีมเนาะทำไอศครีมแล้วก็ใส่ขนมปังอันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่อง ไม้พะโล้พวกนั้นนะคะ อันนี้พวกไก่ของเขาดูสดมาก นู่นแม่มารับแล้วลูก แม่ตั้งใจมารับแล้ว ตามมารับด้วยเหรอ ให้ตามมารับนี่ โอเค แม่มารับแล้ว ไปเข้าไปลูก บอกว่าแม่ยืนอยู่นู้นไม่เชื่อ กลับบ้านกันแล้วค่ะ ตั้งใจระวังลื่นอีกเด้อ ตอนมาก็ลื่นไปแล้ว มันเป็นไอ้หนอง แล้วน้ำมันขังนิดนึงทีนี้มันติดลบแล้วทีนี้มันเป็นน้ำแข็ง หลานน้อยก็วิ่งมาทะลื่น ถลายล้มอยู่เรื่อย โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา กราบขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ฝากชมคลิปหน้าด้วยค่ะ ที่ข้างบนนี่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ